กราบสวัสดีครับช่อง Pee Pee Sai Burn ชาว YouTube สกลนคร ชาวฝั่งไทยกับฝั่งลาว วันนี้มาอัปเดตครับ รถดูโว เพิ่งใส่ชุดสีเสร็จครับ วันนี้มาอัปเดตลูกเดิมนะครับคันนี้ สวยๆเลยครับ ปั๊มปั๊มเดิมครับอยากให้ใส่ตัวไหนทักเข้ามาครับ จานอยากให้ใส่ตัวไหนก็คอมเมนต์ใต้คลิปใต้โพสต์ครับ คันนี้ยัง ยังไม่ได้ล้างเลยครับ สวยๆเลย เดิมหมดครับ ไม่วิ่งครับ วิ่งปกติครับ น้ำเกณฑ์น้ำมันขึ้นปกติ สวิตช์ไฟ ซ้ายขวาออกปกติครับ ไม่วิ่งได้ ห้าหมื่นห้าพันแปดร้อยเก้าสิบแปดครับ เบาะยัง ผ้าเก่าอยู่ครับ ผ้าเดิมผ้าเดิมที่เขา ล้อหลังเป็นสีดำครับ สีเหลืองนี่อยากให้ใส่แบบล้อ ล้อสีอะไรครับ คอมเมนต์ใต้คลิปใต้โพสต์มาเลยครับ เดี๋ยว อัปเดตลงอีกครั้งครับ แต่พี่พี ชอบโลสีม่วงครับ เดี๋ยวจะให้เจ้าของช่อง ลายเบาะครับสวยๆเลยครับ นี่ครับสวยๆเลยครับอยากให้ใส่ท่ออะไร คอมเมนต์มาเลยครับ กับโช้ค โช้คที่บ้านครับมือสองเอาใส่ ไม่ได้ซื้อครับตัวนี้ เจ้าช่องเจ้าของช่องนะบอกว่า อยากได้โล โลสีชมพูครับ กับสีม่วง ถ้าคนไหนชอบสีอะไรคอมเมนต์มาเลยครับ นี่ครับ รถที่บ้านก็ มีดูโวตัวเก่าครับ ห้า เอ็กซ์ วาย กับเวฟหนึ่งสองห้าสองคัน คันหนึ่งสตาร์ทเท้ากับคันหนึ่งสตาร์ทมือครับ คันดำนี้ ลงไปแล้วครับ ลูกห้าหกคันนี้ครับ ใส่โซ่ใส่อะไรไปหมดแล้ว
ฝากกดไลค์ subscribe ให้ช่องพี่พีสาย Burn ด้วยนะครับ ไปดูสตาร์ทเลยครับ
ไปเลยกันเลยครับไปดูกันเลยครับ ไปไหม สตาร์ทผู้ชมดูด้วย ลูกเดิมครับ เสียงก็นองก้านครับท่อท่อเดิมนะครับ ไฟขึ้นไฟขึ้นปกติครับ ฝาก กดไลค์ subscribe ฝากกดติดตามให้ช่องพี่พีด้วยนะครับ กราบสวัสดีครับช่องพี่พีสาย Burn ชาว YouTube สกลนคร ชาวฝั่งไทยกับฝั่งลาว วันนี้มาอัปเดตครับรถดูโว เพิ่งใส่ชุดสีเสร็จครับ วันนี้มาอัปเดตลูกเดิมนะครับคันนี้ สวยๆเลยครับ ปั๊มปั๊มเดิมครับอยากให้ใส่ตัวไหนทักเข้ามาครับ จานอยากให้ใส่ตัวไหนก็คอมเมนต์ใต้คลิปใต้โพสต์ครับ คันนี้ยัง ยังไม่ได้ล้างเลยครับ สวยๆเลย เดิมหมดครับ ไม่วิ่งครับ วิ่งปกติครับ น้ำเกณฑ์น้ำมันขึ้นปกติ สวิตช์ไฟ ซ้ายขวาออกปกติครับ ไม่วิ่งได้ ห้าหมื่นห้าพันแปดร้อยเก้าสิบแปดครับ เบาะยัง ผ้าเก่าอยู่ครับ ผ้าเดิมผ้าเดิมที่เขา ล้อหลังเป็นสีดำครับ สีเหลืองนี่อยากให้ใส่แบบล้อ ล้อสีอะไรครับ คอมเมนต์ใต้คลิปใต้โพสต์มาเลยครับ เดี๋ยว อัปเดตลงอีกครั้งครับ แต่พี่พี ชอบโลสีม่วงครับ เดี๋ยวจะให้เจ้าของช่อง ลายเบาะครับสวยๆเลยครับ นี่ครับสวยๆเลยครับ อยากให้ใส่ท่ออะไร คอมเมนต์มาเลยครับ กับโช้ค โช้คที่บ้านครับ มือสองเอาใส่ ไม่ได้ซื้อครับตัวนี้ เจ้าช่องเจ้าของช่องนะบอกว่า อยากได้โล โลสีชมพูครับ กับสีม่วง ถ้าคนไหนชอบสีอะไรคอมเมนต์มาเลยครับ นี่ครับ รถที่บ้านก็ มีดูโวตัวเก่าครับ ห้า เอ็กซ์ วาย กับเวฟหนึ่งสองห้าสองคัน คันหนึ่งสตาร์ทเท้ากับคันหนึ่งสตาร์ทมือครับ คันดำนี้ ลงไปแล้วครับ ลูกห้าหกคันนี้ครับ ใส่โซ่ใส่อะไรไปหมดแล้ว
ฝากกดไลค์ subscribe ให้ช่อง Pee Pee Sai Burn ด้วยนะครับ ไปดูสตาร์ทเลยครับ
ไปเลยกันเลยครับ ไปดูกันเลยครับ ไปไหม สตาร์ทผู้ชมดูด้วย ลูกเดิมครับ เสียงก็นองก้านครับ ท่อท่อเดิมนะครับ ไฟขึ้นไฟขึ้นปกติครับ ฝาก กดไลค์ subscribe ฝากกดติดตามให้ช่องพี่พีด้วยนะครับ